สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง เวลา สิบห้านาฬิกาอุซเบกิสถานจะพบฮ่องกง และเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีปาเลสไตน์จะพบกับญี่ปุ่นนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างนะครับ ในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโปลิศเทโร เอฟ ซี จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเวลา ยี่สิบนาฬิกาทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play ทั้ง ทู ไอ ดี และทาง สาม บี บี นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่หก เวลาเที่ยงคืนฮาเตสปอร์จะพบแทรบซอนสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่แปด เวลาตีสองโคเวนทรีจะพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ และโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่หก เวลาตีสองสิบห้านาทีสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบกับลีโออัพนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ